คู่รักนักร้องชื่อดัง อู้ฟู้เล็งซื้อบ้าน สามสิบ ล้าน ให้ลูกสาววัย สอง เดือนจริงดิ อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวนักร้องสาวชื่อดัง เจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสามียิวฉัตรมงคล หลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันก็ตัดสินใจแต่งงาน และสร้างครอบครัวที่มีลูกสาวที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคนตั้งชื่อว่าน้องยูจิน ก่อนหน้านี้สาวเจนนี่และยิวได้ควักเงินซื้อบ้านหรูหลังใหญ่ที่กรุงเทพไปแล้ว ล่าสุดทั้งคู่ก็มีแผนซื้อบ้านอีกหลังที่กรุงเทพเพื่อให้เป็นของน้องยูจินและอยากได้หลังใหญ่กว่าเดิม และสาวเจนนี่ก็ได้แก้ข่าวที่สามีอำว่าบ้านหลังใหม่ราคา สามสิบ ล้าน ซึ่งสาวเจนนี่บอกว่าไม่ใช่ สามสิบ ล้าน เดี๋ยวคนเข้าใจผิด ก่อนจะเผยกันว่าบ้านหลังใหม่อยากได้ ห้า ห้องนอน อยากมีหลายห้องพื้นที่ในบ้านใหญ่กว่าเดิม เพื่อความสะดวกและรองรับแขก สำหรับบ้านหลังแรกที่ซื้อไป สิบห้า ล้านบาท ด้วยเงินสดนั้นยังคงคิดอยู่ว่าจะขายหรือยังไง หากชอบคลิปข่าวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ